สวัสดีครับ มาวันนี้จะพามาชม Forza สามห้าศูนย์ นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คันนี้เป็นตัว อาร์ เอส นะครับ ผลิตปลายปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นโฉมใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้จะเป็นเอ่อเป็นลายฉลองครบรอบ สิบ ปีนะครับ มีโลโก้ตรงนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ คันนี้รถเป็นสีดำนะครับ ตัว อาร์ เอส นี้จะได้เป็นล้อน้ำตาลไหม้จากโรงงานเลยนะครับผม มีที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ที่พักเท้าของคนขับนะครับ สีทองนะครับ ติดตั้งมาให้นะครับ ตรงนี้จะมีเป็นเอ่อเป็นการ์ดต่างๆนะครับ เป็นสีไทเทนะครับ ท่อ เป็นท่อ YOSHIMURA นะครับผม โช้คยังเป็นโช้คเดิมอยู่นะครับ เบาะกระดานตอนเดียวเบิกใหม่นะครับ แล้วก็ที่อุดกันตกนะครับ เบิกใหม่นะครับ โลโก้จะเป็นสีน้ำตาลไหม้แบบนี้นะครับ Forza สามห้าศูนย์ ตกยางหลังเต็มๆนะครับ อ่ะไปฟังราคาคันนี้กันเลย คันนี้ไมล์ แปดพัน โลนะครับ เปิดราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ออกรถ เก้าพัน นะครับ ผ่อนอยู่ ห้าพันหกร้อย บาท สี่สิบแปด งวดนะครับ แบบนี้เลย รถโดยรวมถือว่าสวยมากนะครับ มีชุดหน้าซิ่งติดตั้งมาให้นะครับ ข้างบนนี้จะไล่น็อตทองมาให้พอประมาณนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะครับ เลขไมล์ แปดพันสี่ร้อย นะครับ ชิวสไลด์ใช้ได้ปกตินะครับ วัยรุ่นชิวสไลด์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อ YOSHIMURA กันหน่อยนะครับ จะดังนุ่มๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ มีบลูทูธตรงนี้นะครับ ตัว อาร์ เอส ถ้าท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรศัพท์ไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ